การผลิตข้าวโพดฝักอ่อน การจัดการศัตรูพืช การป้องกันกำจัดวัชพืช หนึ่ง ไถหนึ่งครั้ง ตากดิน เจ็ดถึงสิบ วัน พรวนดิน แล้วคาดเก็บเศษซาก ราก เหง้า หัวและไหลของวัชพืชข้ามปีออกจากแปลง สอง กำจัดวัชพืชระหว่างแถวปลูกด้วยแรงงาน หรือเครื่องจักรกล เมื่อข้าวโพดฝักอ่อนมีอายุประมาณ ยี่สิบ วัน และ สี่สิบห้า วัน สาม พ่นสารกำจัดวัชพืช การใช้สารกำจัดวัชพืชภายหลังการเตรียมดิน สารกำจัดวัชพืชประเภทก่อนงอก อาราคอ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อี ซี อัตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือ เพนดิเมทาลิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อี ซี อัตรา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือ อะเซโทคลอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อี ซี อัตรา แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นคลุมดินหลังปลูก ก่อนข้าวโพดฝักอ่อนและวัชพืชงอก และควรพ่นสารขณะที่ดินมีความชื้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร สถาบันวิจัยพืชไร่และพืชทดแทนพลังงาน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเก้า สามเก้าสามศูนย์ ถึงหนึ่ง ศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาท หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ห้าหก สี่ศูนย์ห้า ศูนย์แปดศูนย์ ถึงหนึ่ง